ทำเอาหลายคนเรียกร้องร่างทองหนักมากหลังจากเวียสุกุลวัตรพระเอกชื่อดังได้เปลี่ยนลูกจากหนุ่มมาดที่มาเป็นหนุ่มมาสเตอร์โดยปล่อยตัวคราวยาวหนวดเฟริร์มจนทําเอาแฟนคลับจําแทบไม่ได้จึงกลายเป็นข้อสงสัยให้ใครหลายคนว่าหนุ่มเวียพักงานในวงการหรือเพียงไว้หนวดคราวเพื่อโปรเจกต์กันแน่ล่าสุดหนุ่มเวียได้โกงภรรยาสาวพร้อมลูกสาวสุดน่ารักมาร่วมง,งานบงสงภาพภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องมันแอบในจอ The Something Wrong With The TV เจ้าตัวได้เคลียร์ไปมปล่อยตัวเสื้อไว้หนวดคราวยาวเฟื้อพร้อมทั้งเผยว่าแฟนๆจะได้เห็นผลงานละครของหนุ่มเบียร์ผ่านจอโทรทัศน์อีกหรือไม่โดยหนุ่มเวียเผยว่าสำหรับลุกของภาพยนตร์เรื่องมันแอบในจอก็เปลี่ยนประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะคือต้องเกลี้ยงกว่านี้หน่อย แต่ก็อาจจะไม่ได้สายเลยก็จะโตประมาณนึงถามว่าหนักสาสไหมที่ต้องเกลี้ยงเกล่ก็ไม่นักคือเราโกนหนวดเช้าเย็นก็เริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้แต่หลายคนก็ตกใจนะเฟิร์มมาเชียวก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนได้เห็นสุดท้ายมันคือโปรเจกต์ก็เวลาที่เราทํางานเราก็อยากจะเต็มที่ถ้าเราทําได้แล้วพอดีด้วยคอนเน็กชันที่คุยกับครอบครัวว่าเราจะรับงานทีละเรื่องหรือไม่คาบเกี่ยวกันมากมันก็ทําให้เราสามารถที่จะครีฟลุกได้เต็มเต็มนอกมันก็เลยมัมให้เราไว้แบบเต็มที่เลยตอนแรกผมไว้เล่นเล่นก่อนแต่พอไปเจอโปเเจกกขาา็อยได้้แบบนี ก็เลยไว้ต่อจนถ่ายทำเสร็จคือตอนที่เห็นสภาพตัวเองตอนนั้นก็คือถ้ามันจะทรงแล้วมันก็ดูดีนะแต่ว่าเราจะไปใส่เจลหรือว่าจะไปได้คราวทุกวันมันก็ทำไม่ได้แต่เราก็เข้าใจและบางคนก็เข้าใจบางคนก็อาจจะมองว่าเราทำไมไม่ดูแลตัวเองแต่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรก็ดีแล้วมีคนให้ความสนใจและสุดท้ายมันก็คือมาเฉลยเองว่าคือโปรเจกต์ซึ่งความรู้สึกเราตอนที่หลายคนบอกว่าทำไมปล่อยตัวขนาดนี้คือผมก็คำคำนะคือเขาไม่รู้จริงๆเพหรอว่า เราทำงานในวงการอยู่ถ้าเป็นเพื่อนๆที่ทำงานในวงการด้วยกันก็จะเข้าใจว่าเวียมันต้องมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างแน่ๆถึงได้ปล่อยคณะดานนี้แต่บางคนก็อาจจะเอ๊ะหรือว่าช่วงนี้พี่เวียพักส่วนในเรื่องคอมเมนต์ก็มีเห็นบ้างมันเป็นเรื่องปกติเนาะบางคนเขาก็ไม่ได้รู้ว่า เราทำงานซึ่งคราเราไม่เคยไว้ยาวขนาดนี้นี่คือครั้งแรกพอโกนหนวดเสร็จปุ๊บลูกสาวคือเขาก็ดูตื่นเต้นนอนนะแต่เขาก็เคยเห็นเราในโหมดที่ไม่มีเหมือนกันแต่เขาก็จำในโหมดที่มันเยอะแล้วพอเราเอาเอาอ,อกเขาก็บอกว่าเขาก็ชอบซึ่งตอนที่คราเราเยอะเขาก็รู้ว่าเราทำงานเขาก็ชินถามว่าลูกมีชมว่าห่อขึ้นไหมหัวเราะแต่หลายคนอยากเห็นเราในแอชชันเกลี้ยงกรอบก็มีต่อจากโปรเจก์นี้เกลี้ยงกรอบแน่นอนโปรเจกต์น้าคุยกันแล้วเกลี้ยงแบบใสๆเลยครับยิ้ม ซึ่งถามว่าชอบแบบไหนมากกว่ากาันร,ระหว่างเกลี้ยงกรอกับมีเคราะห์ก็ได้หมดครับก็อยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ให้คนชินว่าพี่เวียต้องเป็นแบบนี้ความรู้สึกที่ต้องรับแต่ละโปรเจกต์ก็รู้สึกว่าเราสบายในการทํางานคือเวลาทําอะไรก็อยากทําเต็มที่เวลาเรา acting พอมันเป็นของจริงมันก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดเราก็สบายใจที่จะทํางานแบบนี้แต่ถ้าสมมุติมันมีงานที่ต้องถ่ายคาบเกี่ยวกับอันนึงขอผมสั้น อันหนึ่งขอผมยาวอันนี้เราก็ต้องยอมที่จะใช้เอฟเฟกต์ช่วยคือก็ไม่ได้แอนตี้อะไรถ้าเราสะดวกเวียได้เผยต่อว่าหลายคนเห็นเราในภาคของซีรีส์และภาพยนตร์ส่วนในภาคละครหน้าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะอย่างปีนี้เองก็โปรเจกต์ก็พอสมควรเรารู้สึกว่าเราค่อยๆรับทีละโปรเจกต์เรื่อยๆดีกว่าละครก็อาจจะเป็นไปได้แต่เราก็ไม่ได้มีสัญญาที่ไหนอยู่แล้วตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ถูกทาบทาม,มาส่วนใหญ่ที่ทาบทาม,มาก็จะเป็นภาพยนตร์ หรือเป็นซีรีส์ที่ไม่กี่ตอนซึ่งมันค่อนข้างที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์เราก็คือทำงานไปเลย4-5เดือนพักไปเลย2เดือนซึ่งผลงานตอนนี้มีซีรีส์หนึ่งหนังสองคือช่วงหลังมีแต่หนังคือก็ดีนะผมก็รู้สึกว่าผมสนุกกับการทำงานจริงก็สนุกหมดแต่หน้าตอนนี้ภาพยนตร์มันตอบโจทย์ช่วงเวลาในการทำงานต่างๆก็ถูกจิตครับจากประสบการณ์ของเราก็เยอะมากถามว่าคิดเรื่องที่จะผันตัวมาเป็นผู้จัดผู้กำกับเองไหมจริงๆผมยังไม่ค่อยเคยคุยแล้วก็มีแต่คนบอกว่า เป็นนักแสดงแหละดีแล้วแต่ผู้กำกับก็จะเป็นอีกพาร์ทหนึ่งที่ท้าทายผมเองยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นแต่คือชอบคิดหรือว่าหาไอเดียก็อาจจะเก็บมาเป็นข้อมูลไว้หรือในอนาคตเราอาจจะเขียนบทได้หรือมีโปรเจกต์ไปเสนอได้อาจจะไม่ได้เป็นผู้กำกับหรือผู้จัดแต่อาจจะเป็นเจ้าของเรื่องราวพอจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้ผมว่านักแสดงสนุกกว่าครับในส่วนของละครไม่ได้มีติดต่อมาถามว่าคิดถึงไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแฟนแฟนๆละครก็ถามตลอดเวลาเจอข้างนอกก็มีแต่คนถามว่าไม่เล่นแล้ว หรือเราก็บอกว่าเล่นอยู่ครับแต่หลังๆมาจะเล่นเป็นภาพยนตร์พี่ๆก็สามารถมาชมที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านได้นะครับผมก็จะบอกประมาณนี้หรือว่าถ้าจะดูในแพลตฟอร์มก็สามารถไปสมัครแพลตฟอร์มได้ะจะเห็นผมเยอะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีละครก็3มปีแล้วที่ไม่มีละครถามว่าถ้ามีติดต่อมาจะรับเลยไหมก็ขอดูก่อนมันมีหลายอย่างที่ต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะไม่ได้เลือกหรอกแต่หาอะไรที่เหมาะกับเราที่สุดนี่กว่ายังรับงานปกติ ส่วนเรื่องเข้าป่าก็ยังอยากเข้าอยู่แต่ถ้าหน้าฝนก็คงไม่ไหวเดียวรอให้ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ก็กะว่าจะพาภรรยากับลูกไปเดินออกกําลังกายคือลูกเขาเริ่มโตแล้วเด็กในวัยน,นี้ต้องเทรนพลังงานออกให้เยอะๆเพราะเขาต้องการที่จะเรียนรู้